สวัสดีครับเพื่อนๆทางช่องต้อง พัทนีย์ทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยหนึ่งเรื่องราวแล้วกันนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับจากบทสัมภาษณ์ของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับนั่นก็คือสนามใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้เราจะมาอธิบายนะครับกับเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปและละเอียดบางอย่างนะครับก่อนที่สนามแห่งนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่าติดตามได้กับช่องต้อง พัทนีย์ ครับเอาละครับเป็นที่ถกเถียงพูดคุยกันมานะครับในช่วงต้นสัปดาห์ครับหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟนะครับได้มีการพูดคุยกับสื่อของอังกฤษรายหนึ่งนะครับสื่อใหญ่ของอังกฤษเลยนั่นแหละนะครับว่ามีแผนนะครับเตรียมจะสร้างสนามใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยความจุ 100,000 ที่นั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็จะกลายเป็นนะครับสนามฟุตบอลสโมสรที่มีการจุผู้ชมมากที่สุดในประเทศอังกฤษเลยทีเดียวนะครับถ้าสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับทีนี้หลายคนจะมีข้อสงสัยครับตัวผมเองนะครับก็เลยไปหาข้อที่เรียกว่าน่าจะมาอธิบายให้กับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดตามกันนะครับข้อแรกเนี่ยต้องถามว่าแล้วทำเลที่ตั้งล่ะครับจะตั้งที่เดิมไหมหรือว่าจะขยับไปไกลแค่ไหนนะครับล่าสุดเนี่ยจากการที่พูดคุยกันมานะครับแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยเบื้องต้นได้ข้อสรุปว่าอาจจะสร้างขยับจากโอลด์แทฟฟอร์ดเก่ามาไม่มากสักเท่าไหร่นะครับแน่นอนครับเพื่อเป็นการรักษาบรรยากาศนะครับบรรยากาศเก่าๆหรือว่าจะเป็นในเรื่องราวของเรียกว่าสภาพแวดล้อมนะครับที่เรียกว่าให้มันดูแบบไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักนะครับรวมถึงมีการฟื้นฟูพื้นที่โดยรอบให้มันดูเจริญหูเจริญตามากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดทำแบบนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้นะครับคนรอบสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเดิมเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นชุมชนนะครับที่มีคนอยู่อาศัยอยู่ด้วยและบางคนก็ยังไม่มีงานนะครับดังนั้นเนี่ยการสร้างสนามที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะมีจ็อบหรือว่างานที่รับรองมากขึ้นนะครับเขาบอกว่าจะสร้างงานได้มากถึง 92,000 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเพิ่มเติมอีก 1.8 ล้านคนต่อปีทำให้นะครับเงินจะเข้ามาสะพัดนะครับในสหราชอาณาจักรอันนี้ตามการคาดการณ์นะครับ 7.3 พันล้านปอนด์ต่อปีนะครับ ทีนี้ล่ะหลายคนถามต่อเอ๊ะและโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคุณจะต้องสร้างนานแค่ไหนจะต้องไปอย่างไรใช่ไหมครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วโปรเจกต์ใหญ่ระดับนี้นะครับได้มีการพูดคุยหรือวางเนี่ยอาจจะต้องทำถึง10 ปีนะครับแต่ว่าทางทีมงานของ Ineos ที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยบอกว่าอยากจะทำเสร็จภายใน 5 ปีนะครับซึ่งถ้าไปเทียบกับนะครับอีกหนึ่งสโมสรที่เพิ่งได้สนามใหม่มาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็คือทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย เขาได้มีการนะครับสร้างสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมที่ใช้ในปัจจุบันนะครับทับสนามไวท์ฮาร์ทเลนเก่าและใช้เวลาการก่อสร้างนะครับโดยประมาณนะครับประมาณ 3-4 ปีด้วยกันนะครับก็ใช้เวลาที่จะค่อนข้างนานพอสมควรนะครับก็ใช้เวลาตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2019 นะครับแต่นั่นก็มีความจุเพียงแค่ 12,850 ที่นั่งนะครับ อันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆได้เห็นภาพกันนะครับ ก็ กำหนดเบื้องต้นเนี่ยณตอนนี้ยังไม่ได้มีการชัดเจนนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะเริ่มสร้างสนามนี้ตอนไหนนะครับ เพราะว่าต้องไปคุยกับพื้นที่โดยรอบก่อน แล้วก็คุยกับสภาเมืองด้วย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทีนี้ล่ะมันจะเกิดอะไรกับสนามเก่านะครับ เพราะอย่างที่บอกไปเนี่ยตั้งแต่แรกว่าจะไม่สร้างทับสนามเก่านะครับ เหมือนกับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ถูกระบุว่าจะใช้ยังไง เพราะสถาปนิกเองเนี่ยก็ เสนอให้ทุบทิ้งนะครับ แต่ว่าหลายฝ่ายคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเอ๊ะใช้เป็นสนามเหย้าของทีมเยาวชนไหม แต่ทางด้านของผู้บริหารของทีมอย่างโอมาเบอร์ราดานะครับบอกก่อนแล้วครับว่าน่าจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ซึ่งโอมาเบอร์ราดาเองเนี่ยพูดถึงหน่อยแล้วกันนะครับกับ เงินทุนนะครับในการที่จะมาสร้างตรงนี้เนี่ยเห็นบอกว่างบประมาณอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านปอนด์หรือประมาณ 88,000 ล้านบาทนะครับไม่รวมพื้นที่รอบๆที่ต้องพัฒนาอีกด้วยนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าจะเป็นเงินของรัฐบาลนะครับ ก็อาจจะเป็นที่บอกไปนะครับ อาจจะเป็นสภาเมืองของแมนเชสเตอร์มีส่วนร่วมตรงนี้หรือเปล่า และให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นคนเช่าต่อนะครับ ทีนี้ล่ะ หลายคนไปสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดงบประมาณแบบนี้สโมสรอาจจะต้องมีเอี่ยวด้วยไหม ล่าสุดนะครับโอมาเบราดาเองยืนยันนะครับว่าการสร้างสนามจะไม่ส่งผลนะครับต่อเงินทุนที่จะนำมาซื้อผู้เล่นต่างๆ แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ย้ำเลยนะครับว่าจะไม่เกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้ล่ะอย่างที่บอกไปเราบอกว่าที่มาของเงินเนี่ยมาจากรัฐบาลถูกไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะเปิดกว้างนะครับ ว่าอาจจะมีทางด้านของเงินกู้นะครับจากภาคเอกชน หรือว่าการลงทุนร่วมจากเจ้าของร่วมจากเซอร์จิมแรดคลิฟหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหนี้สินมากกว่า 1,000 ล้านปอนด์นะครับ แต่ว่าเครดิตการดำเนินงานที่ผ่านมาพอจะกู้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนแปลนเนี่ยมันก็มีการถูก เรียกว่าค่อนขอดและกันจากกลุ่มนักวิจารณ์นะครับ หรือกลุ่ม 1958 เนี่ยมองว่าสนามเนี่ยมันดูไม่ได้มีจิตวิญญาณการเป็นนักฟุตบอล มันเป็นโปรเจกต์ภาพที่เขียนขึ้นมานะครับ อาจจะไม่ได้ตรงตามนี้ด้วยซ้ำตอนที่ทำเนี่ยอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ หลายคนมองว่ามันเหมือนแบบโรงละครสัตว์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแล้วแต่มุมมองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ มันก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ผมไปอ้างอิงหน่อยแล้วกัน ในเรื่องของสภาเมืองหรือเทศบาลเมืองของแมนเชสเตอร์เนี่ย คือมันมีหลายสิ่งที่มีการสอบถามนะครับเพื่อนๆครับ แฟนแมนยูก็คงอยากรู้นะครับว่าเอ๊ะมันมีอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดเนี่ยในผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับ ยืนยันว่าโครงการนี้เนี่ย อาจจะต้องปรึกษากันนานพอสมควรนะครับ กว่าที่จะได้เริ่มสร้างกันจริงๆนะครับ แต่แน่นอนครับกลุ่ม INEOS แล้วก็ทางด้านของผู้บริหารของ Manchester United คิดแล้วก็อยากจะทำให้มันเร็วที่สุดนะครับ แต่ผมเชื่อว่า สนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่ได้สร้างในเร็ววันนี้แน่นอนผมว่าอย่างน้อยนะครับในการที่เขาจะสร้างสนามแห่งนี้อาจจะมีไปถึง 2-3 ปีนะครับก่อนที่มันจะเรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างจริงๆนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นสโมสรที่มีความจุมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากเพื่อนๆครับเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้กับที่มาที่ไปของสนามแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ